สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongoo นะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศข่าวดีก็คือว่าก้านกล้วยของเราจะมีภาค 3 แล้วนะครับทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยครับทุกคน แบบว่าผมตื้นตันใจมากเลยครับที่ผมได้รู้ข่าวนี้ ตอนแรกผมคิดว่าผมแบบว่าฝันไปหรือว่าแบบว่ามีคนปั่นกระแสครับทุกคน แต่ว่าพอดูไปดูมามันเรื่องจริงครับทุกคนว่าก้านกล้วยของเรานั้นจะมีภาค 3 แล้วทุกคน แล้วก็จะแบบว่ามีไตเติ้ลแบบว่าคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบว่านิดหน่อยครับทุกคนก็คือแบบว่า spoil นั่นเองครับ อันนี้ก็คือแบบว่า ผมได้คลิปจากพี่ช่องใน TikTok มานะครับ ผมขออนุญาตเขานำมาตัดคลิปแล้วทุกคนนี่ครับ spoil ก้านกล้วยแบบสั้นๆครับทุกคนก้านกล้วยภาค 3นี่ครับก็ขอขอบคุณช่องพี่คนนี้ด้วยนะครับทุกคน และก็แหล่งข้อมูลของเพจกันตนาก็คือว่าก้านกล้วยภาค 3 ของเรานั้นลงทุนไป 200 ล้านบาทครับทุกคน ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แบบว่าดีใจเหมือนเพื่อนๆทุกคนที่ได้รู้ข่าวว่าก้านกล้วยจะออกภาค 3 นะครับทุกคน เพราะว่าผมก็เก็บโมเดลก้านกล้วยแล้วก็ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับก้านกล้วยครับตอนนี้แบบตั้งแต่ที่ผมเก็บมาประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้ว ผมก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคนแบบมีแทบจะทุกอย่างแต่ว่าบางอย่างผมก็ยังไม่มีครับทุกคน แล้วก็ผมก็จะแบบว่ามีโมเดลงานนินด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เพื่อนๆรับชมครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมครับทุกคน อันนี้ครับที่แบบว่าผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีตอนนี้ที่ผมแบบเกี่ยวกับก้านกล้วยครับทุกคน แล้วก็ยังมีโปสเตอร์ แล้วก็ยังจะเป็นออมสินรูปกระปุกน้ำกาน้ำร้อนนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนแบบก้านกล้วยมี 5 ตัวแบบเยอะมากครับทุกคน ภูมิใจมากๆครับที่ได้เก็บแล้วก็ทำเกี่ยวกับช่องนี้ครับ และแบบว่ามันออกภาค 3 มามันยิ่งรู้สึกแบบภาคภูมิใจและแบบว่าอยากให้ติดตามอยากให้สะสมไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ภาพโปสเตอร์ของเรา แล้ววันนี้ผมก็ได้ไปเดินตลาดนะครับทุกคนก็ได้เจอต้นอ้อกอแก้วนะครับ ก็คือน่าจะเป็นฝาแก้วน้ำเองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แก้วน้ำโรงภาพยนตร์ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝาอะไรนะครับ ทุกคนแต่ว่ามันเป็นฝาเหมือนแบบว่าแก้วน้ำเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ผมได้มา 3 ฝานะครับ วันนี้ผมดีใจมากๆที่แบบว่าเพิ่งแบบว่าได้ต้นอ้อกอแก้วมา แล้วก็พอมาตกเย็นก็ได้รู้ข่าวว่าก้านกล้วยจะออกภาค 3 ครับทุกคน และที่ผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ 1,000 subscribe ก็คือว่าถ้าเกิดผมถึง 5,000 ผู้ติดตามผมจะมาแจกของรางวัลครับทุกคน ของรางวัลครั้งนี้ก็จะมี 7 รางวัลนะครับ ทุกคนก็คือว่าการ์ด 5 ใบ 4 ชุด แล้วก็โมเดลงู แล้วก็โมเดลต้นอ้อกอแก้ว แล้วก็โมเดลเสือครับทุกคน ก็คือว่ากติกาของเราก็คือว่ากติกาตามเดิมเลยครับทุกคนก็คือว่า ผมจะแจกคนที่มาทำตามกติกาก่อนนะครับทุกคน ผมจะไม่เอาเปรียบใครทั้งนั้นนะครับทุกคนก็คือว่ากติกาเราก็คือว่ากดติดตาม YouTube แล้วก็กดติดตาม TikTok แล้วก็ส่งข้อความมาทาง TikTok แล้วก็เม้นที่อยู่ได้เลยครับ คนนั้นก็จะได้ของรางวัลไป แต่คนที่มาช้าไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมจะมีระบบลูกรักก็คือว่า แบบว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาจนถึงเดือนสิงหานะครับทุกคน คือผมจะให้ทุกคนไปกดไลค์แล้วก็กดเพิ่มรายการโปรดแล้วก็กด repost ให้ผมนะครับทุกคน ผมก็จะเห็นคนที่แบบว่าทำตามกฎกติกา แล้วก็แบบว่าถึงเดือนที่กำหนดผมก็จะไม่ให้ของรางวัลครับ
ไม่เชื่อมึงหรอก
คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ให้หน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการที่จะได้ดูก้านกล้วยภาค 3 กันนะครับ